ครับข่าวดีสำหรับลูกหนี้บัตรเครดิตนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นหนี้บัตรเครดิตวันนี้อยู่ในระหว่างบังคับคดีหรือมีแนวโน้มจะเป็นหนี้เสียนะครับวันนี้เนี่ยกรมบังคับคดีเขาได้จัดโครงการไกล่เกลี่ยหนี้ทั่วประเทศนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า เราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยวันนี้นะครับกรมบังคับคดีเขาได้จัดโครงการไกล่เกลี่ยทั่วไทยร่วมใจช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับ โดยการช่วยเหลือเนี่ย เป็นการช่วยเหลือปัญหาหนี้สินโดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตที่ไม่สามารถหาเงินมาชำระให้เจ้าหนี้ได้นะครับซึ่งกรมบังคับคดีได้จัดให้มีโครงการดังกล่าวเนี่ยในระหว่างวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งก็ยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ณศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกรมบังคับคดีและสำนักงานบังคับคดีจังหวัดสาขาทั่วประเทศหนึ่งร้อยสิบหกแห่งโดยให้เจ้าหนี้และลูกหนี้เนี่ยได้มาเจรจากันนะครับให้ลูกหนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยไม่ต้องถูกบังคับคดีหรือถูกฟ้องล้มละลายนะครับโดยทั้งนี้นะครับกรมบังคับคดีเขาได้ยกระดับการให้บริการด้วยการเปิดบริการยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เว็บไซต์ของกรมบังคับคดี ดับเบิลยู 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 ดอท แอล อี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันโดยผู้ประสงค์จะเข้าไกล่เกลี่ยเนี่ยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกรมบังคับคดีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ง สี่ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง หรือสายด่วนกรมบังคับคดีหมายเลขหนึ่ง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 กดเจ็ดเก้าและสำนักงานบังคับคดีจังหวัดสาขาทั่วประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกหนี้บัตรเครดิตท่านใดที่ไม่สามารถจะหาเงินมาชำระกับเจ้าหนี้ได้นะครับรีบไปติดต่อสำนักงานบังคับคดีนะครับได้ทั่วประเทศแล้วตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ